พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลา วันนี้เวลา 17:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ นายสัมพันธ์ โกกิลานนท์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่เอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตา นายกสิทธิ์ ภิรมย์เฝ้า พระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสเดินทางไป ที่ ทูต บอน นายรังสรรค์ พหลโยธินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่เอกอัครราชทูตณเวียงจันทน์ นายวิกรม คุ้มไพโรจน์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่เอกอัครราชทูตณกรุงเวลลิงตัน นายนิคม ตันเต็มทรัพย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นางสาวสุจิตรา หิรัญพฤกษ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่เอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ เรืออากาศโทประสาท แม้สุวรรณเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่เอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์ม
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและทรงเททองหล่อพระประธานประจำปี9ยอด วันนี้เวลา 18:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเจดีย์9ยอดและทรงเททองหล่อพระประธานประจำพระเจดีย์ณวัดชัยสถานอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งพระครูวรวรรณาภรณ์หรือหลวงพ่ออินคำอินทวันโนเจ้าวาดวัดชัยสถานร่วมกับศิษยานุศิษย์และประชาชนจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ50 ปีพร้อมทั้งร่วมเฉลิมฉลอง700 ปีเมืองเชียงใหม่โดยก่อสร้างพระเจดีย์ให้เป็นปูชนียสถานสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่อีกแห่งหนึ่ง โดยแบ่งออกเป็น2ชั้นชั้นบนเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์รวม9องค์ส่วนชั้นล่างออกแบบเป็นห้องโถงใช้เป็นที่ประชุมอบรมพระสงฆ์ประกอบพิธีทางศาสนาและใช้เป็นพิพิธภัณฑ์เก็บรักษาศิลปวัฒนธรรม นอกจากนี้บริเวณโดยรอบประดับตกแต่งด้วยปูนปั้นศิลปะล้านนาส่วนพระประธานซึ่งทำพิธีเททองเป็นพระพุทธชินราชจำลองขนาดหน้าตักกว้าง89นิ้วและจะประดิษฐานในห้องพระพุทธชินราชภายในพระเจดีย์9ยอด
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่เพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เวลา 9:55 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินยังโรงแรมรีเจนต์ชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีทรงเป็นประธานในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตรแก่สถาบันที่มีสถิติการบริจาคโลหิตและเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตประจำปี 2539 ของเหล่ากาชาดจังหวัดในเขตภาค 7 ซึ่งประกอบด้วย 8 จังหวัดได้แก่กาญจนบุรีนครปฐมประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรี รามสมุทรสาครและสุพรรณบุรีโดยมีผู้เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มที่ระลึกบริจาคโลหิตจำนวน 1,187 รายเป็น 111 ต่อมาในตอนบ่าย เสด็จพระราชดำเนินยังโรงเรียนวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีจำนวน 322 คนพร้อมทั้งพระราชทานโล่และคุณ ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่โรงเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา 2533 2538 โรงเรียนวังไกลกังวลก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2481 ปัจจุบันเป็นโรงเรียนราษฎร์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักพระราชวังบริหารงานการศึกษาของโรงเรียนให้เป็นไปตามพระบรมราโชบายเปิดสอนในระดับเด็กก่อนวัยเรียนไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีเด็กนักเรียน 2,119 คนครู 91 คนและเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2538 ได้เปิดโครงการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมโดยเป็น ม่ข่ายในการนำเสนอสื่อการศึกษาทางไกลสายสามัญตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ไปสู่โรงเรียนในชนบทที่ขาดแคลนครูทั่วประเทศ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินยังสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตวังไกลกังวล วิทยาเขต 3 เขาพิทักษ์เพื่อทอดพระเนตรการเรียนการสอนของสถาบัน ซึ่งประกอบด้วยแผนกการโรงแรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคณะวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยมีการสาธิตการประกอบอาหารของนักศึกษา และทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และห้องปฏิบัติการภาษา วิทยาเขต 3 เขาพิทักษ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตวังไกลกังวล ซึ่งมี 4 เขตคือ เขต 1 วังไกลกังวล เขต 2 บ้านราชมงคล เขต 3 เขาพิทักษ์ และเขต 4 สวนสน เปิดการเรียนการสอนสายวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงใน 6 คณะวิชาและ 9 สาขาวิชา